สวัสดีครับ วันแม่แห่งชาตินะครับ อันนี้ก็หาแม่ใช่ไหม หมากพลูนะครับ ซื้อมาให้แม่นะครับ นี่ของกินอีสานนะครับ หมากพลูเรียบร้อยนะครับ ไหนหมากไหนพลูอีกครับ นะครับ จะเป็นพลูเป็นหมากนะครับ ท่านชอบแนวไหนก็ซื้อมาแนวนั้น ไม่ว่าจะเป็นวิสกี้ไลท์นะครับ ซึ่งใส่ขวดนี้แล้วนะครับ ท่านก็ชอบนะครับ วิสกี้ไลท์นะครับ เป๊กนะครับ แม่แจกสูตรหน่อย หมูเนี่ยอร่อยมากเลย ได้กินแล้ว ไม่มีกลิ่นหืน ไม่มีกลิ่นเหมือนจะบูด ไม่มีเหมือนอะไรเลย อ่ะ บอกไปแล้วเนาะ ตอนแรกเนาะ
เออ
ตอนแรกสูตรแรกบอกไปแล้วนะครับ คลิปแรก ตัวนี้ก็จะบอกว่าเก็บได้กี่วันเนี่ย ทำกี่วันเป็น
มื้อหนึ่งกับครึ่ง
การเก็บยังไงให้มันเป็นไว
เก็บไว้ซื่อๆ เดียว
เก็บไว้ซื่อๆ เนี่ย เก็บไว้หม่องใด
เอาใส่ถุงยางไว้ว่าต้องตู้
เอาใส่ถุงพลาสติกนะครับ ให้วันหนึ่งก่อนเนาะ ค่อยเอาเข้าตู้เนาะ
วันครึ่งสิ
วันครึ่งค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะครับ สูตรง่ายๆ นะครับ ที่ตามดูคลิปแรกนะครับ ที่บอกไปแล้วนะครับ แค่นี้นะครับ อร่อยมากเลยนะครับ ผมว่ามันไม่มีกลิ่นเหิน มันกลมกล่อมนะ ผมบอกไม่ถูกอ่ะเนาะ ซึ่งคนที่ได้ชิมก็จะรู้เองนะครับว่ามันใช่เลย ใช่มาก อร่อยนะครับ โอเค เจอกันคลิปหลังนะครับ สูตรแหนมหมูนะครับเนี่ย สูตรอร่อยที่สุดเลย ไม่มีกลิ่นหืน ไม่มีกลิ่นอะไร มันหอม มันเปรี้ยวนะครับ นี่นะครับ แม่ก็ชิมนะครับ แซ่บนะครับ แม่ก็ พอชิมเสร็จแม่ก็เป๊กนะครับ ตามนั้นนะครับ